พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาปีนเขาสูงด้วยบันไดหนึ่งอันนะ
เอ
เย้
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงไม่โดดเพราะว่าเกมนี้มันโดดไม่ได้นะทุกคน
ปีนเทสการวางบันไดเออ
เออโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบันไดทับโอ้ย
นี่ทุกคนครับเราจะมีบันไดหนึ่งอันอันนี้นะครับผมซึ่งเราเนี่ยต้องปีนไปบนเขาสูงพวกนายดูดิยอดเขานี่คือสูงมาก
นี่แน่ เออเฮ้
เย้
ยแทบมองไม่เห็นเลยเว้ย
ไม่สูงขนาดนั้นจะถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้จะถึงไม่ถึงนะแต่ว่าด้านบนจะมีสมบัติไว้เราต้องไปเอาให้ได้นะ
เออ
ว้าว
สมบัติก็สมบัติเถอะฉันขอแอปเปิลก่อนละกัน
โอ้ย
ไหนอะไรแอปเปิลอะไรโอ้โหนี่
นี่ตรงนี้เลย
โอ้ย
ทะลุ
เออปีนขึ้นไม่ได้นะนี่คือแอปเปิลเป็นของประดับกินไม่ได้
โอ้ยไม่อยากได้สมบัติอยากได้แอปเปิล
นายนี่ของกินสำคัญที่สุดนะนี่โอเคพวกเราไปกันเลยดีกว่านะนี่แป๊บนึงนะตรงนี้มีให้เรารับได้เราสามารถกดรับได้โอเคได้มาแล้วอ้าวเขาให้เรากดชอบนี่หว่าโอ้โหอะไรวะ
โอ้
โอ้ย
ย
แล้วก็มีร้านบันไดตรงนี้ด้วยเราสามารถซื้อบันไดได้แหละโอ้โหบันไดใหญ่นี่คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรซาบะแพงมาก
โอ้ยโอ้ยใหญ่แค่ไหนกันเชียว
เฮ้ย เฮ้ยมีบันไดสีเหลืองราคาสิบบาทด้วยอ่ะ
โอ้ยเออ
เอ บันไดสีแดงก็แค่เปลี่ยนสีใช่ไหมนี่
เออมันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมเนี่ย
อ๋อ อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนแต่สีความสูงเท่าเดิมนะ
อุ้ย
โอ้ย
อันหลังๆนี่แพงอยู่นะนี่หลักสิบ เอ็ม เลยเว้ยแล้วก็เท่มากด้วยเอาล่ะเราไปปีนอะไรไม่ต้องเสียเวลานะทุกคนครับนี่อ๋อนี่ไงบันไดสูงประมาณนี้ลองเอามาเทียบดูดิ
อ่ะลองวางดู
โอ้ย อันเนี้ย
อ่ะ
โอ้โหมันสูงขึ้นอีกนิดเดียวเองไง
มันคุ้มไหมเนี่ยกับเสียไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย
เออแพงมากโอเคทุกคนเราไปกันเลยดีกว่าไปไปหาสมบัติกันเลย
ไป
ไป
แอบ
เลย
เลย
นี่เราก็จะวางแบบนี้นะทุกคนครับเอออ้าว
อ่ะ
อ้าว
เอาบันไดชันอ่ะแล้วบันไดร่วงอย่างนี้ทำไงอ่ะจะเกิบ
นายต้องเสียเงินแน่หรือไม่นายก็ลงไปเอาได้นี่กระโดดลงไปในน้ำไปเอานี่
ไป
ลงไปเอาเลย
โอเคทุกคนเดินได้เราสามารถเดินของเพื่อนได้นะแบบให้เพื่อนวางแล้วเราก็เดินได้ประมาณนั้น
โอ้ย
อ่าเดินมาเลยเอเลี่ยน
นี่
อ่ะเดินมาแล้ว
อ่าเอาตังค์มาให้ฉันด้วยห้าบาท
มาแล้วพวกนาย
ว้าย
เฮ้ยนี่ถ้าคนเล่นเยอะๆก็สบายเลยนะเนี่ย
ใช่นะพับลิกนี่คือสบายมากแต่ว่ามันก็มีความวุ่นวายอยู่ด้วยนะ
นี่แน่
อ่ะฉลามตั้งเลยโอ้โหบันไดเอียงอันนี้ของฉันนี่
เอ้ยสวยงาม จนตอนนี้เขาก็สอนวางอยู่นี่ไม่ต้องสอนกันเลยมั้งนี่แล้วก็มาทางนี้
โอ้ยอย่าแกล้งยกบันไดออกตอนพวกเราเดินนะเว้ย
ปี๊บโอเคทุกคน
โอ้ยทางนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ย
เออไม่รู้เอ้ยลองเดินมาดูดิไปได้ไหม
ไปลองไปดูดิ
เออเนี่ย โอ้
ไป
ยไปไม่ได้ชัวร์ๆทางเนี่ย
เออถ้าเป็นบันไดยาวน่าจะไปได้มั้งเอาล่ะเดินมานี่เล่นวางไว้ให้แล้วทุกคนครับไปเลยแล้วก็ทางนี้ต่อนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งป้ายนี่เขียนว่าอะไร คุณทำได้ดีลองใช้รหัสเอ้ยเดี๋ยวเขามีรหัสให้เราอ่ะ
ไม่แจกฟรีอ่ะ
เอ๊ะแจกโค้ดแบบนี้เลยแล้วเนี่ย
เออ
I do big ladders โอเคลองใส่ดูสิ ladder ภาษาอังกฤษนะทุกคนแบบนี้ลองใส่ดูได้เลยมา โอ้โหได้เงินมาตอนนี้มีเงินร้อยสิบห้าเลยเว้ย
เอ้
ว้าว
ยได้มาเหมือนกัน
เออเหมือนกันเลย
อะไรอ่ะระวังมีกับดักและหน้าอก
โอ้ย
โอ้ยมีหน้าอกด้วยเลย
เฮ้ยหน้าอกใหญ่ไหมอ่ะ
โอ้ย ทะลึ่งนั่นไหนนี่
อ่าขอดูหน่อยเฮ้ยหน้าอกผู้ชาย
โอ้ย
โอ้ย
ทางนี้ลงมา
เอ้ยพวกนายพวกนาย
อะไร
อะไร
นี่ตรงนี้มีกล่องสมบัติเว้ย
ตรงไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ตรงหุ่นไล่กาน่ะฉันตกมาถึงล่างสุดเลย
โอ้โหย
อ้าว
โอ้ย
อุ้ยวางไม่ได้
มันวางยากตรงเนี้ย
โอ้
ไอ้เจ้ากอบ
ย ไอ้พวกนายพวกนาย
อะไร
อะไร
ตกลงมาฉันก็เจอกล่องสมบัติด้วยเว้ย
ไปแล้วเก็บได้ไหมอ่ะ
ไหนโอ้โหเก็บได้เลยได้ห้าบาท
ไอ้นี่เอเลี่ยนมันฉันจะทำได้แล้วเดินลงมาได้ไหม
เฮ้ยลองไปกัน
เออ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงทุกคนกล่องสมบัติอันนี้อ๋อจะมีกล่องสมบัติซ่อนไว้ระหว่างทางเก็บมาเลยอ่า
เก็บ
โอเคเลี่ยนสวยมาก แจ๋วแหวว
มาเลย อ่า
โอ้ เริ่มมีความสูง
โหสูงมากเลยนะ
โอเคเลี่ยนมา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันตรายอย่าปล่อยให้มันตกอ๋อต้องวางตรงนี้ทุกคนแล้วอย่าทำให้บันไดตกนะครับ
เฮ้ยจะกอบ
โอ้โหเกือบ
ให้ฉันวางให้ฉันวางให้นี่
เออสวยงามโอ้โหสวยมาก
มาดามมาเลย
ฉลามได้ถึงไหนแล้วแม่
โอ้ย ฉันถึงที่ที่ฉันตกแล้วรอก่อน
โอ้นี่ไงข้างหลังเราเนี่ยจะเกิบ
เออรีบมาเร็วเดินตัวเตรียมเชียว
เอ้
วางให้วางให้เร็วๆรีบมา
ย
เอ้ยเอามา
เอ้ยขอบใจมาก
ตอนนี้นะทุกคนครับเราอยู่ที่ความสูงสี่สิบสองเมตรแล้วนะ เว็บ
โอ้ย นายจะให้ไปยังไงเนี่ย
ลองเดินลองเดินเอ้ยเดินได้อยู่เดินได้อยู่เออเดินแบบ
เฮ้ยเดินได้ด้วย
เอ้ยนี่แน่
หวาดเสียว เอามาคีทุกคนและตรงนี้รู้สึกจะมีป้ายเขียนว่าอะไรยินดีด้วยคุณมาถึงจุดตรวจแรกเรียกร้องให้ท่านทราบท่านสามารถกลับมาที่นี่ได้ตลอดเวลาอ้าว
มา เฮ้ยมีแคมป์
เฮ้ย
อ๋อ checkpoint หรอ
เฮ้ยเราสามารถ teleport ได้แล้วสี่แบบเนี่ย
อ๋อนี่ไงทุกคนกดเรียกร้องตรงนี้ได้นะ อ๋อเหมือนเราได้จุด checkpoint นั่นเองไหนดูตรงนี้ซิเหมือนจะมี teleport ตรงนี้นี่ไงทุกคนครับ teleport เนี่ยจุดต้นสนอ๋อก็คือเราเริ่มจากตรงนี้ได้เว้ย
เอ้ยสามารถลงไปพักหาข้าวกินเข้าห้องน้ำได้สินะเนี่ย
อ่าโอเคไปต่อเลยโอ้ยหกสิบกว่าเมตรแล้วนะตอนนี้
เอ๊ โอ้ยทางข้างหน้าเป็นถ้ำบ่
อื้อหือ
โอ้ว้าวสวยงามเอ๊ะ
วางไปเลย
สวยจริงๆ
เดินอย่าทำบันไดหายนะไม่งั้นจะเสียเงิน
ใช่
โอ้
ไอโอ๊ต
ยมันได้เกือบตก
เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ย อ่าขึ้นมาเลยพวกนาย
โอ้ย สวยมากเอ้ยทำไมเรียกบันไดวางบันไดกิ่งจังเลย
อ่ามันต้องมีระยะในการวางนะ
อ่าประมาณนี้
โอ้ ยนายชอบปีนไปปล้นบ้านคนอื่นบ่อยใช่ไหมเนี่ยเลยวางบันไดเก่ง
อ่าเร็วๆโอ้ยฉันไม่ใช่นายนะโว้ยที่จะขโมยของคนอื่นนะ
เอ
เฮ้ย
เนี่ย
ขี่เดินมาทางนี้
มาเลยมาเลย
โอ้ง่ายๆทุกคนมียากกว่านี้ไหมนี่
เออเฮ้ย
อ่ะ
โอเคยากแหละ
โอ้โหแล้วดูเรียกบันไดคืนมาร้อยแปดสิบห้าบาทเพียงไหม
เฮ้ย
ไปเรียบร้อย้
เฮ ยเจ็บ
เอ้
นี่
เออ
ย มาตรงนี้
คือทางนี้นี่นะ
ตรงนี้เลยไป
อ๋อโอเค
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
ย
<laughs> เอาวางใหม่วางใหม่
ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เอ๊ะจึ๊บ
อย่าหาแต่ทางขึ้นนะพวกเราต้องหาสมบัติด้วยนะหาตังค์นะ
ฉันจะไปเอาสมบัติอันเดียวไว้สุดท้ายนะน่าจะได้เงินเยอะ
เออ
เออ
อันบนสุดเนี่ยแหละน่าจะได้เยอะที่สุดแล้วเอ้ย
เอ้ย
ไอ้เจ้ากบ
โอ้ย
อีกแล้วจะกรอบ เฮ้ยของฉันด้วย
อ้าว
เอา
นี่แน่ว้า
เอเลี่ยน
เอาลงไปเก็บดีกว่าเรา
เออไม่อยากเสียเงิน
เออ
เออโอเค
มาเลยมาเลย
เก็บ
โอ้โหนี่ไม่อยากวางตรงนี้เลยเสียมันตกวันนี้
ฉันเองงานถนัดฉัน
อะไรเอ้ย
เจ็บ
เป็นไงเอ้
นี่
เอ้
ย
ย
อ๋อตอนนี้เรามาอยู่ในโซนที่มันเป็นสีส้มๆขอวางประมาณเออวางเลย เอ้ย
เออโหนิ่มมาก
โอ้ยอีกไม่อ๋อนี่ไง
เอ้ย
checkpoint จริงด้วย
เฮ้ย
checkpoint ที่สองทุกคนแค่มาแม่
มาไวอะเนี่ยเรา
นี่ เออไวมาก
ไป
เฮ้ย
เปิบอย่าวางซ้อนกันเยอะเดี๋ยวมันชนแล้วมันตก
นี่
เอ้ย โอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เอา
อันนี้ฉันเองเอ้ยกดรับคืนโอ้ยเกือบไม่ทัน
เฮ้ย
เกือบแล้ว
จริงๆในระหว่างตกก็กดรับแบบเร็วๆได้ก็ได้อยู่มั้งฉันมา
เอ
ใช่ถ้ามือเร็วพอนะ
อ
เอ้ยขอวางให้ โอเค
อุ้ยเออบันไดชัน เฮ้ยฉลามอ่ะ
โอ้ยเอาด้วย
โอเคซื้อเลย
มาคนละอันเอาใหม่ใหม่ชวนวางใหม่ โอ้ย
เดี๋ยวฉันวางเองเดี๋ยวฉันวางเอง
วางเลย
นี่แน่
เอ้
เอ
เอ
ยเอามา
อ
อ
หลามนักฟิสิกส์
นิ่มนวล นี่
เอ้ยเอามาเดินมา นี่เราต้องเดินมาตรงนี้โอเคช่องแคบนี้นะทุกคนครับโอ้ย
อ่าตามมา
เสียวสันหลังมาก
ระวังล่วงนะ
เจ็บ
โอเคเอะ
อ่าวางไปเลย นี่
ระวังโอเคไม่ตก
ฉันเดี๋ยวตกเลย
อ้าวบันไดไม่ตกแต่คนตกเฉยเลย
ทำอะไรของนายเนี่ยเอเลี่ยน
เฮ้ย ฉันเลื่อนเออฉันกลับ checkpoint ก็ได้
เออลาก่อนนี่เรียนไว้เจอกันเอะ
อาจืบ
โอ้โหเรียบร้อยเจ็บ เอ๊ะ โอ้โห
แบบเดียวกันเลยนี่แน่
เอ้ยเอามานิ่งมา
เออ
นี่แน่ เอ้ยอ้าว
เฮ้ย
นายรอดูบันไดก่อนดิจ๊ะเกิบ
ตอนแรกเหมือนมันจะเดินได้โอ้โห อะไรกันวะนี่ อ่ะแล้วทุกคนหลังจากที่ผมตกเมื่อกี้ผมก็พยายามที่จะกลับไปจุดเดิมแต่กลับไปไม่ได้สักทีมันในล่วงตลอดก็เลยจะมาแบบซื้อของอันนี้หน่อยนะทุนแรงหน่อยทุกคนก็คืออันนี้นะคะผมช่วงที่ไม่มีที่สิ้นสุดน่าจะเป็นบันไดแบบ unlimited ละมั้งนี่
เฮ้ยแปดร้อยเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเออ
เออเป็นร้อยโลสมัครแต่เพื่อความเทียบทุกคนเราต้องซื้อเราจะได้มีบันไดที่แบบไม่จำกัดนะครับเอามาเลยกันดีกว่าทุกคน
ไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ต่อไปบนสุดเลย
เอ้ยลองดูซิทุกคนซื้อมาแล้วนะคะผม
เออ เป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้างไงอ่ะบันไดไม่มีอ่ะเดี๋ยวขอกลับไปจุดเดิมก่อนโอเคลองดูซิ ความรู้สึกมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนี่เดี๋ยวมันใช่ไหมวะ
เอา
อ้าวเขาหลอกให้นายซื้อหรือเปล่าเจ้ากบ
เออ
เป๊บ ลองกดบันไดกลับสิอ้าว
อ่าแล้วมันคืออะไร
เออมันคืออะไรอ่ะถ้าไม่ใช่บันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดน่ะเออ
เฮ้ยนายคืออะไรเนี่ยช่วงที่ไม่มีที่สิ้นสุด
อ๋อ มันกดเก็บได้แบบระยะไกลเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ว่าจะล่วงพื้นไกลแค่ไหนก็กดเก็บได้
โอ้โห
โอ้ว้าว
โอ เค
อ๋อแต่นายต้องเห็นบันไดสินะเนี่ย
ใช่ต้องเห็นนะต้องเห็น
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่พวกนายจะมาถึงเนี่ยฉันรอนานแล้ว
โอ้ย ระวังเอเลี่ยนโอ้โหนายไม่รอเลย
ฉันนึกว่าไปได้โอ้ย
จะกอบเอเลี่ยนเร็วๆนะเว้ย
เอ้ยนายไปก่อนดิ
เดินไปเลย
อ้าว
เออ
โอเคเดี๋ยวฉันไปเอาสมบัติก่อนละกัน
เออไปเอาให้ได้แล้วกัน
ไอ้จิ๊บจิ๊บเว้ย
เออฉันจะต่อไปยังไงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวฉันต่อให้นายต้องรอก่อนให้บันไดมันนิ่งก่อนแล้วค่อยเดิน
อ่าได้ได้
เจิบเดี๋ยวเดินกลับไปก่อน
เออช่วยฉันที
เดี๋ยวกลับไปหานะจะเขิบบันไดหมดแล้ว
เอ้ยเอาไหนบอกจะไปเอาสมบัติ
โอ้ย
อันต่อไปวางโคตรยากเลยเว้ย
เอ้ยนายรอตรงนั้นก็ได้แต่ฉันไปหาไอเนี่ยเอเลี่ยนรอให้มันนิ่งๆค่อยเดินอ๋อนั่นไงฉลามตัวอ้วนโอเค
อ่าเนี่ยตรงนี้แหละ
อยู่นี่อยู่นี่
วางเลยจะเกือบ
วางไป โอเคนิ่งแล้วเดิน
เอ ออุ้ยทีน้อยเหลือเกิน
โอเค
ไอ้
ไม่เป็นไรฉันมีมือแม่นาค โอเคทุกคนได้มีความรู้สึกว่ากดชิปมันง่ายว่ะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ยจริงอ่ะ
เย
เอ้อเดินมาเดินมาพอเรากดชิปเนี่ยลองกดชิปดูทุกคนระหว่าง เออว่ะกดชิปแล้วมีความง่ายมากขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ยแหละบันไดร่วงเจ้ากบ
แม่ของฉันไม่กลัวเอาหัวรวมแล้ว
โอ้ยที่เดียวกันเลย
ปึ๊บเก็บได้
ฉันเพิ่งคิดได้เจ้ากบนายอาจจะต้องวางแถวๆเนี่ยเนี่ยวางให้มันชี้ไปทางนั้นน่ะ
ปึ๊บ เอะ
เอ
โอเค
โอเ
สวยงาม
อ
ค
มาพวกนายแค่ระวังอย่างเดียวคือพวกนายห้ามตกบันไดเอะ
โอเค
โอ้ยดูทางข้างบนสิ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ย
โอ้โหแล้วตรงนี้
รอด้วย รอด้วย
โอ้ถามจริงเอะ
ต่อไปไงเนี่ย
โอ้
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ย
มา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 ห้ามตกห้ามตกคนห้ามตกเดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนกันแน่
อยู่ เออเราต้องข้ามน้ำหรือเปล่า
เออ
โขดหิน
อ้อ
อ้าว ล่วง โอ้โหย
โอ้ยเกือบแล้ว
ไป
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้บันไดหล่อลื่นจริง
เอ้ยเอ
เออมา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 
เออ
อ
มามา
วางเลย
นี่ตั้งฝั่งนู้น ง่ายๆโอเคไป
เออ เฮ้ยไป
ไอ้
โอ้ยเดินได้นะเนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ใครจะลองเดินนี่เล่นเดินไปเดินไปเร็วๆเออ
ขอเดิน โอเคเอ้ยรอด้วย
เดินไปเดินไปเออโหเสียว
อุ้ย มาเลยมาเลย
เอ๊ะ
ไปจะกลับ
ไอ้เจ้ากบ
เฮ้ย
โอ้ยอะไรกัน
ไงจู่ๆนายล่วงลงไปเฉยเลยเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
นายต้องขึ้นต้องโขดหินใหม่นะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้เดินแล้วตกได้ไงวะ
ว่านี่ไง checkpoint
ไอ้เจ้ากบพลาดหน้า checkpoint
เออ
จริงอ่ะ
ใช
ใช่เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเว้ย
่
โอ้โหย นี่ได้ไหมวะ
ก็ได้อยู่
โอ้ยได้อยู่โอเคเตอเบอ
เลี้ยวขวาขึ้นไปเลย
นี่เจ้ากบทางนี้
อ๋อเดินตรงนี้อ่ะ
ใช่ทางนี้เลย
โอเค จะเดินลงไปแล้วนะเมื่อกี้
เดินไปเรื่องเดินใหม่เลยนะเนี่ย
เอ้ยเอามาทุกคนเรามาถึง
ใช่
checkpoint นี้มันโหถือว่าไกลอยู่เนี่ย part นี้เราจะเล่นไม่จบนะ
ใช่
อ่ะบ๊ายบายคลิปนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนครับเห็นระยะทางที่เรามานี่อาจจะไม่ไกลมากนะแต่ว่าเราใช้เวลาเล่นกันนานมากเลยนะทุกคนนั่นแหละไว้เจอกันใหม่แล้วกันทุกคนถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์นะอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์บอกกันด้วยไว้เจอกันใหม่ครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย